Inside Stage กลับมาแล้วจ้า วันนี้ขอซอกแซกเกาะขอบเวที Miss Thailand World 2012 ก่อนรอบตัดสินสักหน่อย ก็แหม เวทีขาอ่อนระดับประเทศแบบนี้ มีเหรอจะพลาด ไม่รอช้า ไปรู้จักกับสาวงามทั้ง 30 คนกันเลย
อายุ 17 ปี สัดส่วน 32 24 35 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 3 เป็กกี้กมลชนกไวโอเลตค่ะ อายุ 22 ปี สัดส่วน 33 25 36 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 4 เกรซ ชวัลลักษณ์ อังเกอร์ ม่วงสิริ อายุ 18 ปี สัดส่วน 32 24 35 ค่ะ
นางสาวนาตรีอดัม คำบุญเรือง หมายเลข 5 อายุ 18 ปี สัดส่วน 34 25 35 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 6 แพรวแก้วทิพย์ อายุ 23 ปี สัดส่วน 33 26 37 ค่ะ
ฝนวิยาดา อินทรักษาค่ะ อายุ 19 ปี สัดส่วน 31 24 35 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 8 ลูกตาล กอบกุลบุญเรือง อายุ 19 ปี สัดส่วน 31 23 35 ค่ะ
23 36 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 10 ออม ภัคสุพัฒน์ เพชรวิวัฒน์ อายุ 22 ปี สัดส่วน 32 25 35 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 11 น้ำฝน ฝนทิพย์ กลิ่นภักดี อายุ 19 ปี สัดส่วน 31 25 36 ค่ะ
อายุ 23 ปี สัดส่วน 33 26 36 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 13 เบียร์ จิตพิสุทธิ์ศรีรพงศ์ อายุ 23 ปี สัดส่วน 32 26 37 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 14 ณฉัตร วาเนซ่า เมืองโคตรค่ะ อายุ 20 ปี สัดส่วน 31 24 36 ค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลข 16 เพิร์ล พลอย ธรรมเทวินค่ะ อายุ 18 ปี สัดส่วน 32 24 36 ค่ะ
หมายเลข 17 สปาย ปรางทิพย์ พันธารักษ์สกุล อายุ 23 ปี สัดส่วน 33 24 36 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 19 นิกกี้ ศศิสา ลือชัยสา อายุ 21 ปี สัดส่วน 31 24 35 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 20 มีมี่ พัชมน ชานุสา อายุ 23 ปี สัดส่วน 30 26 36 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 21 พิมพ์ พิมพ์วิไลพินทรากูลค่ะ อายุ 23 ปี สัดส่วน 32 25 36 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 22 เอ๋ย ภัทรศร พหลยุทธกิจ อายุ 20 ปี สัดส่วน 31 25 36 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 23 ปริน จริญญา แบ็คแมน อายุ 22 ปี สัดส่วน 34 31 24 35 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 24 นุ้ยนะคะ นันทินีวงศ์จิต อายุ 22 ปี สัดส่วน 31 24 36 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 25 กิฟต์ หรรษา เดชธนไพศาล อายุ 23 ปี สัดส่วน 32 24 35 ค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลข 26 ปิ่น กฤติการ พรนิพัฒน์กุล อายุ 18 ปี สัดส่วน 31 24 36 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 27 ทิพย์ ณัฐภัสสรยุทธนา อายุ 22 ปี สัดส่วน 33 25 36 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 28 เก๋ กนิกาขันแก้ว สัดส่วน 32 25 36 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 29 ใบเตย ณภัทร กำเนิดหลง อายุ 20 ปี สัดส่วน 31 24 35 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 30 แนน กรกนก วิมลสุขนพรัตน์ อายุ 19 ปี สัดส่วน 30 24 34 ค่ะ
เห็นไหมล่ะ ว่าเวทีชะนีเขายอมกันที่ไหน 30 คนขนอกเอว สะโพก มาสะบึ้มหึมขนาดนี้ รอดูชุดว่ายน้ำรอบชิงก็แล้วกัน ช่วงหน้ากลับมารุ้นรางวัลพิเศษประเดิมเวทีกันเลยจ้า